บัตรห้าสิบบาท
เสียงอะไรวะ
เสียง เขามีคนส่งของขวัญให้แล้วมันถึงยอด เขาเอิ่นยังอ่ะ challenge
ชาเลน
challenge มันถึงยอดไงอุ๊ย
อีกรอบหนึ่งมา ห้า
ฮะ
ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นน่ะ น่ากลัว
ทุกคนเสียงสแน็คเพราะมากหรือเปล่า
เอาเหรอ
มาอีกคน
ว่าแมน
มาเลยจ้า
ว่าแมนมาเลยจ้า
โอ้ยชูตี้ก็จะสู้สแน็คไม่ได้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนแฟนคลับชูตี้ไปเรียนอยู่อ่ะ มัน
โอ้
มันถึงช่วงเรียนแล้วอ่ะ ตอนเมื่อกี้มัน
อันอันนี้คือเขาพักเที่ยงมาดู
ใช่
เหมือนกันฝั่งนี้ก็คือพักเที่ยงมาดูขอบคุณค่ะ ดี
เพื่อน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 
เฮ้ยคูณสอง
ส่งอะไรก็ได้ อุ๊ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อุ้ย
เพื่อนเราก็มีแต่แก๊งมัธยมด้วย
ทำไมมัน ดูดิจะแพ้สแน็คอ่ะ
แพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปกติแล้วก็
แพ้อยู่แล้ว
ตอนที่เข้ากองก็คือเราก็ ก็ด้อมสแน็คเนี่ยนะคะช่วยช่วยซื้อซื้อตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะ
โอ้
ขอบคุณครับทุกคน
เจบีกี้เลย
มีเนาะ
ไม่อยู่
แต่ว่าด้อมสแน็คเข้ามาส่งมา
คุณสร้าง
ได้นะคะพอดีมันมันห่างกันไกลเกินนะคะส่งมาทางชูตี้ได้ค่ะ
ในนี้ป้ามันคูณสองเฉยๆก็มาเลยห่าง เฮ้ยอันนี้คือ
ของชูตี้
สั่ง
อุ้ย thank you thank you thank you
คนแพ้เห็นยัง คนแพ้ทำอะไร
อะไรนะ
หรือว่าเราทำ
จะทำอะไร
ฮะ
คนแพ้สิเฮ็ดอีหยัง
คนแพ้ คนแพ้ ต้องดูแลเจ้าของ โอ้ มันไม่สวยถ้ามาถ่ายแบบนี้ คนแพ้สวดมนต์หนึ่งจบห้ามอ่าน
หลับหนึ่งร้อยคนใช่ไหม
ตอนนี้มันมีคนมาไหม
ยิ้มดิ
ไม่มี
ลงไปนะ เอามาดิ
ไงมันจะคูณแล้ว
ทุกคนมันจะคูณแล้วส่งให้ชูตี้เลยส่งให้ชูตี้เลยค่ะส่งให้ชูตี้ค่ะ Pk อยู่ค่ะ
ไม่ปักกัน
ขออนุญาตถ่ายแล้วนะคะ ไปนี่ค่ะส่งให้ชูตี้เลยค่ะทุกคน
เขาบอกว่าคนแพ้ให้ร้องเพลงของอีกคน
ได้ค่ะมากเอ้ยไม่แพ้ส่งให้ชูตี้นะคะ ส่งให้ชูตี้ ทุกคนส่งให้ชูตี้นะคะ มันมันก็แค่มันก็ใกล้เคียงกันนะหนึ่งพันสองกับสามพันแปด
มันจะบอกไกลกันเนาะทุกคนค่ะตอนนี้มันคูณสามอยู่นะคะทุกคนสามารถส่งชิ้นเบอร์เริ่มได้
ให้ชูตี้ได้นะคะตอนนี้มันเหลืออีกสี่สิบวินาทีเท่านั้นคูณสามส่งให้ชูตี้มันจะคูณสามนะคะ thank you thank you thank you
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาตามมา ทุกคนเห็นวินห้าของอาร์มไหม เราจะเอามันมา
วินห้าคืออะไร
ไม่ได้หรอก นี่ไงสะสม Pk ชนะมาห้าครั้งแล้ว ถ้าสมมุติว่าแพ้อ่ะ คูณห้าตรงนั้นน่ะ ที่ตรงคำว่าวินตรงเนี้ยมันจะหายไป
อุ้ยทุกคนอย่าให้สแน็คเอาไปนะกว่าจะได้มาทุกคนเร็วๆ
ไม่นะ
อีกสิบวิสุดท้ายอีกสิบวิสุดท้ายคูณสามอีกสี่อีกห้าวิสี่
เอามาทุกคนเอาคืนมา
สาม สอง หนึ่งอ่าฮะไปกันต่อ
ไปไหน
ไปกันต่อส่งต่อ
ไม่ทัน
ไปกัน ไปกัน
ดาริ ไม่ทัน
ถ้าถ้าถ้าส่งให้ชูตี้
บังเอิญเป็น
ก็ไปแอบถ่ายเพื่อนๆให้ดู
เอาถ้าถ้าถ้าส่งให้สแน็คสแน็คจะไปนอน
เอ้า
<laughs>
สแน็คได้นอนบ้างไหมเนี่ย
เนี่ยกำลังจะไปนอนแล้วเนี่ย มีชี
เอ้า ทำไมเพิ่ง
รอบนี้จะหนีไปนอนแล้ว
ทำไมนอนเวลานี้อ่ะเป็นฝรั่งเหรอ
เอา อ่าค่ะ
อยู่อยู่ต่างประเทศหรือเปล่านี่
อยู่ แอล เอ ค่ะ
อยู่
โซนแบบว่า
แถวแถวเดียวกันเลย
แถวไหนเธออยู่ไหน
อเมริกา thank you นะขอบคุณทุกคนที่มาส่งให้นะคะพี่หนูไปเรียนแล้วนะโอเคโอเค
ก็มีแต่แบบว่า หนูโดดครูมาดูค่ะ พักเที่ยงพอดีเลยอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนมากมีแต่แบบนี้
เบบีเบบี
เพราะว่าเราเราเป็นหัวโจกอยู่แล้ว
หัวโจก
เราเป็นหัวหน้าเด็กหน่อย
แล้ว กลับบ้านบ่อยไหม
ไม่บ่อยเลยไม่ค่อยได้กลับบ้านที่บึงกาฬเลยมันไกลมาก
มันมีสนามบินไหมบึงกาฬไม่มีโอ๊ยมันก็ไปลงอุดรใช่ไหม
กำลังกำลังทำอยู่ ใช่ไปลงอุดร
อุดรน่าจะไกล
มันไม่ได้มีงานเหมือนเดิมอะที่แบบว่าทัวร์ตลอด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 
อืม
มันไม่ค่อยได้ไปแล้วมันก็ไม่ได้ว่างก็เลยแบบไม่ได้ไปแต่แม่อยู่ด้วยแม่อยู่ที่กรุงเทพด้วย
ดีไม่เหงา
ใช่ร้องเพลงเหรอ
แม่นแล้วมีได้ลองตัว
เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีคนอยู่ไหมคือ
มีได้ลองตัว
<coughs>
เขาบอกว่าให้ร้องเพลงตกกุ้ง
ฮะไม่เอาเพลงตุกตกกุ้งต้องขอต้องขออนุญาตพี่มิเชลก่อน
มีลิขสิทธิ์เหรอ
มีลิขสิทธิ์พี่มิเชลจุ๊บไปแล้วบอกว่าบอกว่าเราเป็นคนแต่งเออเราเป็นคนให้แต่ง
อุ้ยเราขโมยบินเขามาแล้วนะทุกคนรู้ไหม
ขอบคุณนะ <laughs> ไม่เป็นไร
เห็นบอมันมันบ่มีแล้วนะเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งตรงนี้เด้อมันสีเศร้า นี่ถ้าเบิ้งตรง สิสิบ่มีแล้วของเธอบ่มีแล้ว
ทุกคนมาค่ะภารกิจโบนัสสามสิบวินาที
นะของเธอไม่มีแล้ว
ใช่เห็นไหมชูตี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
หยุดรัก
อันนี้เขาเขา PK บ่อยไงชูตี้ PK ไม่ได้
ไม่ไม่เคยชนะเลย
หรอ
พีเค
นี่ไม่ไม่ค่อยได้ PK เลยเพราะว่าขายของมันถ้าปักตะกร้าอยู่มันกลัวปิว ใช่ค่ะ ไม่ได้ยิน
วินวินมีห้าวิน เอามีศูนย์วิน เอาสองวิน วินแบบวีนเหรอ วีนหรือวิน
ทำไมทำไมของสแน็คมันห่างจังอะ อุ้ยก็จำเนื้อไม่ได้หรอก
โอ้ลอง
จำเนื้อเพลง
ร้องเพลงตัวเองไง
เพลงชอบสแน็คร้องเพลงนี้มากเลย บออิน
ทำ cover ด้วยกันสักเพลงไหม
ใช่เราไปหล่อย cover กันดีกว่า
ไม่ต้องหล่อยแล้วทำเลย
จริงเหรอทำได้เหรอ งั้นตอนนี้
ร้องด้วยไหม
ไม่มีคนรู้หรอกยังไงเราก็ รู้กันสอง
ไม่ลองได้ลองได้เราทำ cover ได้
เนาะ
เนียน ที่ว่าบ้านเธอไก่โพด
ไม่ไกลอยู่รังสิต
โอ้ คุณพี่
ตอนนี้อยู่ไหนเธออยู่ไหน
รามคำแหงคนละโลก
อยู่ลำดำแหง่เหรอ
แมน ชั่วโมงหนึ่งอะส่วนที่หอดรังสิตอะรถติดอะ
ก็ไปตอนที่รถไม่ติดสิตอน
โอ้มันมันมีรถไม่ติดด้วยเหรอรังสิตน่ะ
ตีสามตีสาม ตีสามรถไม่ติด ก็นี่ไงไปห้องอาจารย์ อาจารย์โอนัท
โอ้น้องโดน
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ใช่ใช่หนูนี่ก็โอ้ยนี่ก็สามสิบกว่านาทีสี่สามสิบสี่สิบโล
สามสิบสี่สิบโลก็ คนละครึ่งทางไง
คุณรถไม่ติดไง
ก็ถือว่าคนละครึ่งทาง
เออพูละเคิงทางได้อยู่ ให้พี่โอนัททำดนตรีไว้ประมาณ สี่เพลง
แล้วก็ไปอัด
อืม
เอาเพลงอย่างน้อ เพลงอะไรดีทุกคน
สี่ยี่สิบสี่ชั่วโมง เพลงยังดี นี่ไงเทสบอดี้นี่ไงเพลงใหม่ล่าสุด
แต่งโตบ่ทันสมัย
โอ้ไปลองน้ำเดียวลองคนเดียวเลย
ทำ แล้วสแน็คไลฟ์ไปแล้วก็หลับลุกไปเลยเหรอ
อะไรนะ
เป็นภาษาลุง
<laughs> ถ้าพูดไม่เป็น
อะไรปักตะกร้าเหรอ
ไม่ไม่ได้ปัด เขาบอกว่าเขาอยากมาพูดภาษารู้ด้วยเขาพูดไม่เป็น
พี่พี่ทีมพูดภาษารู้ไม่เป็นเหรอ
พูดเป็นแต่ว่าแอปอยู่
โอ้
อยากให้ออกคอนเสิร์ตร่วมกันจังใช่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 คงจะม่วน มันต้องมีคอนเทนต์ด้วยกันก่อนนะมันถึงจะได้ออกคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวจะ cover ด้วยกันก่อนทั้งนั้นอะ
เนียน เนี่ยเดี๋ยว
สิมาแต่งตัวว่าท่านสมัยอย่างฉันใส่โพเอ็มเนาะฉันไม่ลองเพลงนี้ละ เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าเรามัน taste ดีเกิน
เออเรามัน taste ดีเกิน
เรามัน taste ดี
เธอใส่โพเอ็มฉันใส่เสือตัดอ้อย
ที่สุดที่สุดที่สุด อันนี้โพเอ็มอยู่แต่ว่ามันเหมือนคือจังแครอท
เบบี้แครอทเหรอ
มันเหมือนอะแล้วตอนเช้าอะตอนเช้าเช้า
เธออย่าไปหาเดินตอนเช้านะ
ไม่กล้าเดินเลย
ดีนะว่ายังปล่อยผมอ่ะ
ก็เนี่ยมีคนบอกว่า หลวงพี่ใส่วิกเหรอคะ
เล็กมาก
แรงมาก
ก็ดีที่ยังปล่อยผมอยู่ถ้ารวบผมมาก็อาจจะแบบ ฮึบอย่างเงี้ย
โอ้ย ทุกคนยังไม่หมดเวลานะ ส่งมาส่งมา
ลืม
ส่งมาส่งมาส่งมา
ลืม
มีคนบอกว่า ตุ้มหู ตุ้มหูมาดามสวยเหมาะกับ มาดามค่ะสมสมฐานะเศรษฐีบึงกาฬ
เออสงสารนะ
สองสองร้อยเก้าเก้านี่นะ
<laughs> cover medley เพลงสนุกสนุกด้วยกันแม่แม่ เออฮิตเมดเล่เพลงมวลมวลจากเซตหนึ่ง
เอา ใช่
ที่เราเลือกไปดิ
ว่างไหมล่ะเธอน่ะ ยุ่งไหม จริงเหรอ แล้วร้านล่ะใครจะเป็นคนทำกับข้าว
ไม่ที่ร้านไม่ได้ทำกับข้าวเอง
แล้วใครจะเสิร์ฟ
มีอ้อยอ้อมันเสิร์ฟอยู่
แล้วใครจะล้างถ้วย
มีคนล้างไม่ทำคือไม่ได้ทำอะไรเลยมีหน้าที่แค่ไปนั่งสวยๆจิ้มหน้าจอตอกแตกตอกแตกทำท่า
อ๋อทำท่าทำ
ทำท่าเฉยๆนี่หน้าที่แค่ไปทำท่า อย่างแอบแอบในร้าน อุ้ยวันนี้น้องนกมา
มาดามแพ้อีกแล้วไม่เป็นไรค่ะ
เหียบ่ได้เพียหลายหน่อยเดียวนึง
แพ้กับบหลายเนาะ ตั้งสองเทือ
ยืนรอรอพอหาวันว่างเลยชูตี้คือ
วันว่างเลย
แต่ว่าชูตี้น่าจะคิวทองอยู่ช่วงนี้
นี่ไง มีคนมาเม้นชื่อว่าพี่จ๋องเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเนี่ย
ว่า
มันเป็นหลวงพี่ด้วยนี่เพิ่น
ฮะ
เพิ่นเป็นหลวงพี่
โลพี่กระเบื้องไรสดสิ มากะสิว่าเอาพวกเดียวกันตัวนี้
พาชูตี้ไปเรียนด้วยดีกว่า ไปเรียนด้วยเลยค่ะ อย่าท้วง อุ้ยขอโทษค่ะหลวงพี่
อย่าชวน
ขอโทษค่ะหลวงแม่
อุ้ย ปาก
ขอโทษค่ะ
ปากบ่หารเด้อ
หันกันหันกันน้ำกัน
บ่ล่ะ
นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือคิดว่าได้กลับบ้านกี่โมง
ในคิวอะมันเขียนว่าบ่ายสาม
น่าจะได้กลับก่อนอยู่มั้ง
หรือว่าเราจะขึ้นไปแบบโวยวายเลย
บ่ทันได้แล้วบ่จังซี้
ขึ้นไปโวยวาย บอกว่า หนูอะบ้านหนูอยู่ไกล หนูต้องเดินไปนะพี่แล้วพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะ
อืม
เพิ่งจะได้นอนเหรอคืออะไร
หมายถึงเพิ่งจะหมายถึงเรากำลังจะไปนอน
นอนเวรเหรอ
ไม่นอนเวรนอนกลางคืนนี่แหละ
นอนกลางคืนเนี่ยมันนอนกลางเว้น มันคือกลางเว้นมันก็ไม่ได้เรียกว่านอนคืน มันเรียกว่านอนเว้น
ปิดม่านให้มันมืดมันก็ไปนอนกลางคืนนะเธอ
แล้วมันจะนอนได้โดนไหม
มันก็นอนได้โดนอยู่นะ ตื่นอีกเครือก็สามทุ่มพุ่นละ
จริงเหรอ
แมน
อามนอนตอนกลางวันไม่ได้เลยอ่ะมันมันบ่โดนไหมมันจะแบบ ถ้านอนตอนนี้ถ้าแบบไม่ได้นอนเลยอ่ะมันก็ตื่นมาแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงมันก็ตื่นมาเลยอ่ะ
อืมอันนี้ชินนอนตอนกลางวันนะ แบบว่าตอนตอนตะกี้ที่ทั่วก็คือเจ้ามากกับนอนเทิงรถจังซี่ได้ไหม
คือบ่นอนสัญญามกลางคืน
นอนบ่หลับแหม
นั่นหรอบ่อ๋อมันเป็นเวลาปกติของเรา
บ่เป็นคือนกฮูกนี่ล่ะ
นกขุม
แบบว่าจะอด
ปลาซอยนกคุมลี
จะอดหลับ แบบจะอดหลับอดนอนขนาดไหน ถ้าตอนกลางคืนอ่ะ ก็นอนไม่หลับ
อืมจะอดหลับอดนอนแค่ไหน
แบบว่าสมมุติว่าถ้านอนกลางเว้นปกติเรานอนกลางเว็นแต่ว่ามื้อนี้เราต้องไปเฮ็ดงานตอนกลางเว็นจังซี้เราก็ไปเฮ็ดงานได้บ่นอนก็ได้แต่ว่ากลับมาตามหลักความเป็นจริงมันควรสินอนตอนกลางคืนแม่นบ่แต่ว่าพอตกกลางคืนปุ๊บมันก็นอนบ่หลับจังซี้นะก็ได้วนมานอนยามมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งคือเก่า
อืม
โอ๊ยลืมไปมาดามชูตี้เขาฟังอีสานออกไหมนี่
ไม่เอาไม่ค่อย ไม่เป็นไรมี
ทำไม
มีซับมีซับอ่าน
เทียบ
ใครอ่าน มี แฟนคลับเขามาเม้นอยู่ แฟนคลับเขาเป็น
พี่ก็แปลให้บอ
เป็น inter fan
สรุปว่าสั่งกาแฟหรือเปล่า
มา เขาไม่ส่ง
ไม่เรื่องที่ในซีรีส์
ทำไมออรอเหรอ
ไม่พี่แนนบอกว่านางกดหรือเปล่า
กดสั่งไปแล้วเขาไม่มาส่ง เป็นเพราะอะไรอ่ะ มันโดนเหรอ อ๋อ มันเป็นเวลานี่มันเมื่อกี้สั่งสั่งกาแฟตอนเที่ยงมันมันก็เลยแบบว่า เหมือนคนจะสั่งหลายแห้งอ่ะ
โอเคเราไม่กวนเธอแล้วเดี๋ยว
โอเค bye bye good night
เขาไม่เอาเขาไม่ส่งให้ผม
ค่อยนะ หาวันคุยกัน
ใช่ อย่าคุย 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 อยู่ร้าน เออ อยากไปเที่ยว เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้กินข้าว แต่ว่ากัน
bye bye
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน
bye นะคะทุกคน มาดูช่องชูตี้ได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้หวังอะไรเลย
แม่นแล้ว
<laughs>
ที่ตั้งไหนล่ะบัดที่เนี่ยเด้อเด้อ ลำล่าก่อน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำงาน เออเออเออ ผมพังเบิดผมพังอะไรผมตรง ผมโสด ลายตาไหม ทุกคนลายตาบอ โอ้ย นี่เห็นไหม พอเรานอนลงมันก็ให้ต่อจิ๊กซอว์อีกแล้วเนี่ย จิ๊กซอว์อีกแล้วค่ะทุกคน จิ๊กซอว์มาอีกแล้ว ชูตี้เองค่ะ I love TikTok หลวงหลาน ไม่ใช่เนาะ อายรอบอครับ เบิ่งตุ่มหูอายก่อน อายเขารอเนาะ ไอ หาหมองตั้งบ่ได้ ไอหาตั้งหมองตั้งบ่ได้ สเปคหลวงพี่ หลวงพี่หนูเป็นตุ๊ด หนูเป็นตุ๊ดค่ะหลวงพี่ หนูเป็นลับ อุ๊ย บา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  ไม่นะคะชูตี้นับถือศาสนาคริสต์ มานอนแขนพี่เลยครับสาวๆ <laughs> มานอนแขนพี่มา มามามา ออบอกสกปรกเฉยงงมาก
ไม่แพ้
เปลี่ยนท่าก็ได้
เกรดเลย
เห็นไหมคนดูอะเขินแล้วก็บอกมาบอกว่าอ่ะไปเรื่อยอะไร มานอนแขนเฮียมา มานอนแขนเฮียมา เฮียเป็นชายไทยแท้แล้ว ขนลุก คนที่ขนลุกอะ เป็นเกย์แน่ๆชูเฮียชูไม่ได้เป็นเกย์นะครับ อ๋ออย่า